ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เจ๊คำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณตาเคนค่ะ ค่ะ คุณตาเคนงวดที่ผ่านมาค่ะ เลขเพิ่นเข้าแตกค่ะ เพราะว่าเพิ่นฝันว่ามีเจ้าที่บอกให้ลุยน้ำใส่เบ็ดเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นก็ตี เบ็ดก็เป็น 7 ปลาก็เป็น 8 ค่ะ ค่ะ มางวดนี้เพิ่นก็ฝันอีกแล้ว ฝันเห็นเจ๊กว่าซั่น เจ๊กเอาปลามาให้คือเก่าค่ะ ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณตาเคนเพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังใดก็ไปฟังเอานำกันเนาะค่ะ กับความฝันของคุณตาเคนค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ คุณตาเคนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณตา สวัสดีค่ะ
โชคให้มานเด้อหมานเด้อ
ค่ะ เอางวดที่แล้วเลขของคุณตาเข้าเนาะ
แม่นค่ะ
ถ้าผู้ใดหมุนเอานำคุณตาก็คือสิเข้า เพิ่นให้บ่หลายโต เพิ่นให้สองหางเนาะ
ค่ะ
ค่ะ เพิ่นฝันว่าได้ไปใส่เบ็ดเนาะคุณตาเนาะ
เออ
ลุยน้ำใส่เบ็ด
ลุยน้ำใส่เบ็ด
งวดก่อนน่ะ
ค่ะ
เออ
ลุยน้ำใส่เบ็ดก็คือว่าคุณตานี่ตีผู้เฒ่าเป็นเก้า เป็นเบ็ดเป็นเจ็ด ปลาเป็นแปด
ปลาเป็นแปด
เข้าของคุณตา
เข้าค่ะ
ค่ะ หมุนเอานำเพิ่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ มางวดนี้คุณตาเพิ่นก็ฝันอีกแล้วเนาะ
ค่ะ เพิ่นฝันอีกแล้วค่ะ
ค่ะ
ว่าฝันเมื่อคืนนี่ละ
ค่ะ ฝันว่าจังไดคุณตา
บ้านฝันจังซี่เด้อ บ้านเด้อ
ค่ะ
บ้านนี้เจ๊กเพิ่นมาหาผู้หนึ่งเลย
อ๋อ เจ๊กมาแล้วเนาะ
เอาดีๆเด้อ
ค่ะ เจ๊กมาแล้ว
เออ
ค่ะ
มาแล้ว
ค่ะ
มาผู้หนึ่ง บาดนี้บ่เข้าอีก เพิ่มมาอีก ผู้หนึ่งอีก เป็นสอง
เป็นสองคน เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคะบัดนี้
ผู้ชาย
ผู้ชายเบิด
เออ
โอ้ ค่ะ
เป็นสองคน
ค่ะ
ที่แรกมาผู้เดียว มาผู้เดียวบาดนี้ จักมาไสบ่เนี่ย ลุงกงติงมาอีกว่า ห้วย หมู่เพิ่นตัวนี่ว่า
เพิ่นทยอยมา
เออ เออ บ่แล้วเพิ่นย่างมาน่ะ นำก้นกัน
เออ
สิแม่นติดตามกันมาเฮ็ดจังไดล่ะ
ค่ะ
เป็นสองคน
ค่ะ
เพิ่นเอาปลามาให้สี่โต
เอามาอีก
เออ เอาปลามาให้สี่โตเอาคักเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บาดนี้จังไดจังเอาปลามาให้ ว่าก็ได้เว้ากับเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวว่าบ่ได้กินปูกินปลาเพิ่นว่า เออ ก็เลยเอามาให้ มาต้อน ถุงละสองโต
ถุงละสอง
ค่ะ
ถุงละสองโต
สอง
แล้วมันเป็นปลาสี่โต
ถุงละสองโต
เออ พยายามเอาดีๆ สิเป็นปัญหาอยู่ สิบังหม่องใดล่ะ
แต่ว่าถ้าคุณตาฝันเห็นเจ๊กนี่บ่ค่อยพลาดนะคุณตา
บ่มีพลาด เจ็ดแน่นอนแหละแต่ว่าเอาให้ได้
ค่ะ เจ็ดนี่แน่นอน
เออ
ค่ะ
เอามาให้ถุงละจัก
ปลาถุงละสองตัว
ถุงละสองตัว มีสองถุง
มันเป็นสี่ตัว
เออ มันเป็นสี่ตัว
เพิ่นว่าหากินบ่ได้ เอามาฝากเพิ่นว่า
อ๋อ
ผู้มานำหลังเลย มา ผู้มาทีแรกบ่มีหยังมาให้เลย
แต่ผู้มานำหลังนั่นถือถุงปลามา
ผู้มานำหลังถือมา
สองถุง
ถือหิ้วมา เออ
สองข้าง
ถุงละสองตัว
สองข้าง เป็นสี่โตเนาะ รวม
เป็นสี่โต เอาคักเด้อ
ค่ะ
เป็นมีสี่โต
เพิ่นนี่ใบ้ แต่ว่าเพิ่นใบ้ปัญหาให้
ค่ะ
เออ ใบ้นะ เอาคัก
ผู้หนึ่งนั่นมาแต่โตบ่มีหยัง
เริ่มแรกน่ะมาผู้เดียว
ค่ะ
เออ มาผู้เดียว เขาบ่ทันได้ถามข่าว ข่าวว่าหยังดอก โอ้ ข่าวบานสอดมา ถือถุงปลาถุงลงมานำปนกันมา ห้วย มาสองคนตัวนี่ว่า จังได๋น้อยน้อ ถือไอ้อันถุงปลาไปจังได๋น้อยน้อว่า
ค่ะ
เอามาให้เพิ่นว่า ว่าบ่มีแนวกินเพิ่นเว้าไป
เพิ่นเว้านงๆ
นงๆแล้ว
โอ้
ค่ะ
ห้วย ให้ก็เอาแล้วว่า
ค่ะ
เออ ก็เพิ่นก็ยื่นให้เลย
ยื่นให้ทั้งสอง
เออ ทั้งสองถุง
โอ้ คุณตาก็จับ
ปลาก็ เออ ปลาก็บ่ได้ตายพอโต ก็เลยจับเอานำเพิ่น
ค่ะ
เออ ว่า โอ้ ก็ดีแล้ว คันว่าจั่งซั้นว่า
ค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี้
ค่ะ
เออ
เป็นปลาหยังคุณตาอยู่ใน
มันก็คล้ายนี่ครับ ม่วนปลาดุกปลาค่อแล้ว คล้ายๆ ปลา
เป็นเปๆ จังซั่น
เปๆ ปลาสะบอกสะวายไปนะ
อ๋อ
อ๋อ
เออ แต่ว่ามันก็ส่ำฝ่ามือนี่นะ
ค่ะ
ทางใหญ่มันน่ะ
ค่ะ
เออ เปๆ ม่วนปลาดุก ม่วนปลาค่อ คล้ายๆ ปลาเขาเลี้ยงอะล่ะ
ค่ะ
เออ เลยเอา
ค่ะ
เอาก็จักสิเฮ็ดจั่งใดกินก็บ่ทันได้เฮ็ดดอก บาดนี้ก็ได้ให้เมียบาดนี้
ก็เลยฮู้เมือสะดุ้งขึ้น
ก็บ่ได้แก้ยายฟัง ยายก็บ่ทันฮู้หยังเด้
ค่ะ
กำลังมาแก้เดียวนี่
ค่ะ
ให้คุณตาตีเป็นตัวเลข สิตีเป็นตัวใดคะ
ตีนี่บ่
ค่ะ
เริ่มแรกเนาะ
ค่ะ
ก็จะว่าเพิ่นมาผู้เดียวก็ 7 แหล้ว
ค่ะ
7 เริ่มแรกเนาะ 7 เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
24 อะ
724 เนาะ
เออ 724 อะ
ค่ะ
ปลาสองถุงเด้
ค่ะ
บาดนี้ก็บาดนี้ งวดที่มันสิมีสองหลุมเด้อ ค่ะ จ่ายเด้อ
มีสองหาง
ค่ะ
724 แล้วบ่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เขียนเอาอีก 728
728
ปลามีแปด เออ
ค่ะ
เออ คือจะเอา 48 อยู่บ่
แล้วแต่คุณตา มักบ่
48 นี่
พยายาม
เอาเป็นสองตัวเนาะ
เอาซอยกัน เออ
48 สองตัวเนาะ
เออ
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าปลาสี่ตัว
ปลาเป็นแปด
ค่ะ
นี่เราเพิ่นสิบังหม่องไหนละ อย่างว่า
ค่ะ ค่ะ
เอาอีหลีตัวนี้อย่างว่า
ค่ะ เป็น 48 นี่ก็คือปลาสี่ตัวรวมกันแล้วเนาะ ข้างละสองถุง
เออ เออ
ค่ะ
ค่ะเป็น
นี่ล่ะ
48
เอา 48 นำแน่
ค่ะ
ค่ะ 48 7 นี่เป็นเจ๊กบ่คะคุณตา
เจ๊ก
สองถุงก็คือสอง
สองคือสอง
ปลาเป็นแปด
เออ
เป็น 728
728
บาดนี้เป็นหยังจังเอาสี่บ่ สี่คือว่าปลาเป็นสี่โต
โอ้ สองข้างเนาะ
เออ
ค่ะ ปลาสี่ตัว
ก็เลย ตีเอาสี่
เป็น 724 728 เนาะ
ที่คุณตาให้ 724 นี่ก็ความหมายเจ๊ก เจ๊กเป็นเจ็ด
เออ
คนสองคนหรือว่าปลาสองถุงเป็นสองก็ได้เนาะคุณตาเนาะ
เออ
ค่ะ
สี่โตนี่ก็
บาดนี้ เป็นปลา มาตีเอาปลาสี่โต
เพราะมันเป็นสองถุงเนาะ
เออ บาดนี้ บัดหลังมาก็เลยว่ากันไว้ในอัน 84 น่ะ
ค่ะ เออ 84
84 หรือ 48 จังซี่วะ
84 48 นี่ละ สองตัวนี่ละ
ค่ะ
เพิ่นกลับเอาเนาะ
เออ ให้กลับเอา
ค่ะ ให้เพิ่นหมุน หมุนเล่น
เพราะว่าปลามันสี่โต ปลาน้ำมันก็เป็นแปดแม่นบ่
แม่นค่ะ
เออ เป็นแปด นี่ล่ะ
ค่ะ
น้ำเจ๊กก็มันเป็นเจ็ด เริ่มแรกมันเป็นเจ็ดแหละ
ค่ะ
มาผู้เดียว
ค่ะ
บาดนี้
มาผู้เดียว
มาอีก ถือถุงปลามาอีกผู้ที่สอง ข้างละสองตัว ก็เลยว่าห่วย ก็เลยมาตีเอาว่าปลาเนี่ยมันสองถุง
ค่ะ
เออ ถุงละสองตัว
ค่ะ
ก็เลยว่าเจ็ด บาดนี้ บาดถุงละสองตัวก็สอง
ค่ะ
ปลามันสี่ตัว
ค่ะ
นี่นะ ก็เลยว่า 724 นี่นะ
ค่ะ 724 728 ก็คือปลาเนาะ แปดเนาะ
คือปลา
ค่ะ 48 นี่
เอาปลา ปลา บาดนี้
กับปลา
เอาปลา
สี่โตเนาะ
ปลาสี่โต
นี่ครับ แปดก็เป็นปลาเนาะ
เออ เออ นี่ละ เท่านี้ละ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณตาก็บ่มีแนวเพิ่มเติมเนาะค่ะเนาะ
ก็มีเท่านี้ละ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณตาเคนเนาะค่ะ ค่ะ คุณตาเคนนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ ฝันเห็นเจ๊กค่ะ เจ๊กมาผู้หนึ่งค่ะ เหิงเติบก็มาอีกผู้หนึ่ง ถือปลามาสองถุงค่ะ ถุงหนึ่งนี่มีถุงละสองตัวค่ะ ค่ะ คุณตานี่ก็ตีเป็นตัวเลขเนาะค่ะ เจ๊กก็เป็นเจ็ดค่ะ สองนี่คือปลาสองถุงเนาะค่ะ สี่นี่ก็คือปลาสี่ตัวก็เป็นสองถุงเนาะค่ะ ก็เป็น 724 728 ค่ะ แปดก็เป็นปลาเนาะค่ะ 48 ปลาสี่ตัว ปลาก็เป็นแปด เป็น 48 ค่ะ วันที่ 1 มิถุนายน พ.ศ. 2568 ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมั่นมั่น ร่ำร่ำรวยรวย เฮงเฮงปังปัง ไปกับความฝันของคุณตาเคนเนาะค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะ ถ้ายังบ่ทันกดติดตามเจ๊คำก็ขอฝากช่องเจ๊คำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ ค่ะ มีแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หม่องใด เจ๊คำสามตัวเต็งก็สิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เจ๊คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ